และตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่ชานเมืองของที่ชานเมืองมากๆของที่กรุงมันเดเลย์นะครับ และข้างหลังผมนี้ก็คือเป็นชุมชนหมู่บ้านสุขะหรือซูกานะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเป็นหน้าหนาวเป็นเดือนกุมภาพันธ์ เราสามารถที่จะมาทางรถได้ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเป็นหน้าฝนเราไม่สามารถที่จะมาได้เลยครับ เพราะว่าในบริเวณนี้ครับก็จะมีแต่แม่น้ำเป็นเป็นไปหมดเลย เราจะเห็นเรือนะครับที่จอดอยู่
ပြန်သွားချင်တယ်လို့ ပိုက်ဆံမရှိလို့ မလာနိုင်လို့ စူကားမှနေရတာပါလို့။ ဆွေမျိုးတွေနဲ့လည်း အများကြီးတွေ့ချင်ပါတယ်လို့။
นี่คือผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านสุขานะครับ ข้างหลังของผมนะครับเป็นสะพานไม้เล็กๆที่จะข้ามไปสู่หมู่บ้านสุขานะครับ หรือว่าหมู่บ้านสุขะนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่แยกตัวเองออกมาจากชานเมืองมันเดเลย์อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย ซึ่งหมู่บ้านนี้ครับอยู่ไกลมากๆเลยจากชานเมืองมันเดเลย์แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเป็นในหน้าหนาวเนี่ยเราสามารถมาได้ทางรถยนต์ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเป็นหน้าฝนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปได้นะครับ ต้องนั่งเรือไป หมู่บ้านนี้ก็อยู่แยกออกมา แต่ว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเป็นอย่างมาก มีภาษาลับที่เป็นภาษาไทยที่พูดกันอยู่แต่ปัจจุบันนี้ยากมากนะครับที่จะได้ฟัง แล้วก็มีขนมเป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มีการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นของตัวเอง มีวัฒนธรรมการก่อเจดีย์ทรายด้วยนะครับ เป็นของตัวเองด้วยเช่นกัน ซึ่งหมู่บ้านรอบๆตรงนี้เขาไม่มีแบบนั้นครับ ที่กรุงอมรปุระนะครับ มีทะเลสาบชื่อว่าตองตะมาน แล้วก็ชาวเชลยศึกกรุงศรีอยุธยาเขาได้ขุดคลองคลองหนึ่งนะครับ ซึ่งเชื่อมระหว่างทะเลสาบตองตะมานลงสู่แม่น้ำอิยาวดี แล้วก็คลองนั้นชื่อว่าคลองชเวตาซอง หรือว่าเขาเรียกกันว่าคลองโยเดีย หรือคลองชาวอยุธยานั่นเอง ระหว่างทางนะครับมีชุมชนมินตาสุ ซึ่งเป็นชุมชนของเชื้อพระวงศ์อยุธยา แต่ปลายทางลำน้ำที่ลงสู่แม่น้ำอิยาวดี ตรงอำเภอมะนยาท่าน้ำมิงกุลเขตมันเตเล มีชุมชนเล็กๆ ซึ่งเป็นชุมชนสามัญชนของเชลยกรุงศรีอยุธยาเหมือนกัน ชุมชนนั้นเรียกว่าซูกา หรือสุขะ และนี่เรากำลังอยู่ที่วัดซูกานะครับ เรากำลังมาที่กุฏินอนรวมของที่วัดแห่งนี้ ซึ่งวัดแห่งนี้มีพระสงฆ์นะครับจำพรรษาอยู่ก็ไม่มากครับ มีประมาณดูจากสายตาแล้วก็ห้ารูปถึงหกรูปเท่านั้น สำหรับหมู่บ้านซูกานี้หรือหมู่บ้านสุขะนี้นะครับ ก็เพิ่งจะรู้จักได้ไม่นานมานี้ไม่ถึงสิบปีครับประมาณนั้น โดยท่านอูจิโกนะครับนักวิชาการอิสระชาวพม่า ซึ่งท่านก็รับราชการอยู่ด้วยนะครับที่พม่า แล้วก็ท่านได้ศึกษาปริญญาโทนะครับ ทั้งที่มันเดเลย์ด้วยและที่เมืองไทยด้วย จนท่านได้มาพบกับพระพระภิกษุนะครับที่จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ ซึ่งมีเชื้อสายอยุธยาเหมือนกับท่านด้วย แล้วก็ท่านก็ได้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งนี้สำหรับวันนี้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านอูซอวินนะครับ จะเป็นผู้ดูแลเราในวันนี้นะครับ สำหรับท่านอูจิโกที่ค้นพบหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยท่านก็เคยได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับหมู่บ้านสุขะนี้เหมือนกันนะครับ สุขะนี้ก็คือออกเสียงเป็นเหมือนคนไทยนะครับ ออกเสียงง่ายๆ แต่ว่าพม่าเนี่ยเขาจะเรียกชื่อว่าซูกาอันนี้เราอยู่ในวิหารนะครับ เก็บพระพุทธรูปนะครับ ซึ่งมีคนไทยนะครับที่มีจิตกุศลแล้วก็มาเที่ยวที่นี่ได้มอบเป็นพระพุทธชินราชจำลองนะครับ มาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ ซึ่งพระพุทธชินราชก็เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามนะครับ ของจังหวัดพิษณุโลก
ဟုတ်ဟုတ်
မောဘာမောလို့ပို့တယ်
မုတ်စိမ့်မ
အာ
မုတ်စိမ့်မ
We make the Myanmar traditional snack. Yeah. Blue tea right for for donation for the whole building.
ဟောအဲ့ဒါပဲထောင်း
อืมရရအောင် ညနေနောက်ထောင်
So it's โม่งนะโม่ง
မောင်မောင် yeah, traditional snack. Snack for winter.
ขนมนี้ได้ทำสืบต่อกันมาเป็นร้อยร้อยปีนะครับ ประมาณสองร้อยปีแล้ว เป็นขนมเมืองของไทย และเขาได้มีการทำแบบนี้ทุกๆช่วงหน้าหนาวนะครับ
မောင်
ခနုံခနုံကျွန်တော်တို့ဆရာတော့
ဒါခလုံးမခေါ်လာတယ်
အဲအဲသူသူသိတယ်သူခုနကတော့ပြောနေအဲ
ဟုတ်တယ်
ขนม
ကနောင်
อืม
ကျွန်တော်တို့ကကျတော့စားတော့ကျွန်တော်တို့ကင်းကင်းဆိုလို့ကျွန်စားတာပေါ့ကျွန်တော် အဲခနုံ
ဩ
ကင်းအောင် ဆိုရင်စားတာပေါ့နော်
ကင်း
အဲ
လဲလာခဲ့ပါမယ်လို့ကြိုးနေပါလို့
ဟုတ်ကဲ့ဒီသလားတဲ့
အဲ့ဒီလိုတော့ဟိုအိမ်ထောင်ကျဒီအိမ်ထောင်ကျဆိုတော့နည်းနည်းချင်းချင်းတော့နော် ရော တာပေါ့
မရှိတော့ နော် အော
နှော ကုန်ပြီပေါ့
်
ကြာသွားတော့
ဒီရွာတဲ့တင်အိမ်ထောင်ကျတာမဟုတ်ဘူးလေ
ဟုတ်ကဲ့ဟုတ် အော
တပြင်းရွာတင်နဲ့ လည်းအိမ် ထောင်ကျ
်နှော ကုန်ပြီပေါ့နော်
ဟုတ်တယ်ဟုတ် တယ်အဲ့လိုနှော ကုန်
ဟို လိုမျိုး လူမျိုးစစ်စစ်ကတော့မရှိတော့ ဘူးနော်
ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ်
အဲ သွေးတွေတော့ နှောကုန်ပြီ
တန်း ကကြာပြီ ဆိုတော့လေ
သက်တမ်းကကြာပြီလေအဖိုးဖွားတွေ လက်ထက်ကလေးကိုကဆိုတော့
อืม ယူမိပါသလားတဲ့
ဟာကောင်းယူပါတယ်
ကောင်းပါလေမသွားချင်ဘူးလားတဲ့
သွားချင်ပါတယ်လို့ ရောက်ဖူးချင်ပါတယ်လို့စားကြည့်ချင်ပါတယ်လို့မစားဘူးနော်
ဟုတ်ပြီနောက်တစ်ခုကအဲထိုင်းမှာနေတဲ့ဒီအမျိုးနွယ်တွေပေါ့ယိုးဒယားလူမျိုးတွေကိုတဲ့ဗာများမှာချင်ပြောချင်ပါသေးတယ်လေတဲ့
သတိရပါတယ်လို့အလည်လဲလာချင်ပါတယ်လို့
นี่ก็คือภายในหมู่บ้านซูกานะครับ ถึงแม้ว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ว่าผมรู้สึกอบอุ่นเป็นอย่างมาก แล้วก็หมู่บ้านนี้ร่มรื่นนะครับ มีความร่มรื่นมาก เหมือนเราเดินหมู่บ้านที่ต่างจังหวัดของเมืองไทย เมื่อหลายสิบปี ห้าสิบปี หกสิบปีมาแล้วครับ และนี่เราก็มาเจอกับบ้านคุณยายท่านหนึ่งนะครับ เป็นเชื้อสายอยุธยา โดยแท้ๆเลยนะครับ เชื้อสาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คุณยายท่านนี้นะครับ มีอายุ แปดสิบสอง ปีแล้วนะครับ
တော့ဒီရှိရ
လေကိုလာခဲ့ကြပါလို့ဒီကမလိုက်နိုင်လို့လို့
လူမျိုးယိုးဒယားသွေးဖြစ်တဲ့အတွက်ဂုဏ်ယူမိပါသလားတဲ့
ဂုံယူတာပေါ့
အဲ
ပျော်လဲပျော်တယ်ဟလား။
นี่คุณยายสองท่านนี้ก็เป็นเชื้อสายอยุธยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ที่อยู่ที่หมู่บ้านนี้แล้วก็ยังไม่แต่งงานด้วย ท่านเอ่ออนุรักษ์ เลือดเนื้อเชื้อสายของอยุธยาไว้นะครับ
နော်ဆေးလိပ်ဆေးလိပ်လိပ်နေလား
อ๋อ โอเค คือสมัยก่อนหมู่บ้านนี้ เอ่อได้ทำพลุนะครับส่งราชสำนัก เอ่อที่กรุงมันดาเลย์นะครับ แต่ว่าในสมัยนี้ การทำพลุนั้นไม่มีการได้ใช้งานนานแล้ว
ပိတ်ပြီးသား လေလိပ်လိုက်ညှပ်ပြလိုက်
ที่ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ก็เลย เปลี่ยนอาชีพใหม่เป็นการทำ พันยาสูบนะครับทำยาเส้น ส่งขายที่รอบๆชานเมืองนี้นะครับ นี่คือเป็นรายได้ของชาวบ้านที่นี่นะครับ โยดิยะโยเดีย
ယိုးဒယားလာတဲ့လူမျိုးယိုးဒယားယိုးဒယားသွေးဖြစ်တဲ့အတွက်ဂုဏ်ယူပါသလားတဲ့
ယူတယ်ယူတယ်ယူရတယ်
ဟောင်းကိုပြန်မသွားချင်ဘူးလားတဲ့
တတိရတယ်ဝါကျင်တယ
အော ်ရသတိရတယ်သွားချင်တယ်
်
เซเว่น
အာထိုင်းစားစာတွေရောပြန်စားကြည့်ချင်လားတဲ့
ကြည့်ကျင်တယ်လို့ဝေးနေလို့ သာ
အဝေး နေတယ်ရစားကြည့်ချင်တယ်ဝေးအော်ယိုးဒယားမှာနေထိုင်တဲ့ထိုင်းလူမျိုးတွေကိုဘာများပြောချင်မှာချင်ပါသေးသလဲတဲ့
ကျန်းကျန်းမာမာရှိကြပါစေလို့မေးနေပါတယ်။
สำหรับตัวบ้านนะครับของที่หมู่บ้านซูกานี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัวบ้านที่เป็นแบบของอยุธยาเลย จะเป็น เรือนทรงไทยนะครับ แล้วก็ มีใต้ถุนสูง ซึ่งแน่นอนครับหมู่บ้านละแวกนี้ก็จะเป็นใต้ถุนสูงหมด เพราะว่า ปีหนึ่งจะมีน้ำท่วมนะครับถึงสามเดือนด้วยกัน แต่ว่าที่มีลักษณะแตกต่างกับหมู่บ้านอื่นๆ ก็คือว่าตรงชั้นสองครับชานบ้านเนี่ยก็จะมีระเบียงบ้านด้วย สังเกตดูได้จากทุกๆหลังนะครับ จะมีระเบียงบ้านทุกหลัง ซึ่งหมู่บ้านอื่นๆที่ละแวกนี้ไม่มี และนี่นะครับเหมือนเป็น ศาลาประชาคมของหมู่บ้าน แล้วก็จะมีศาลของพระลักษมณ์พระรามอยู่ที่นี่ด้วย ซึ่ง ซึ่งชาวอยุธยาเนี่ยเขาจะนับถือมากนะครับ และไม่เหมือนกับชาวพม่าโดยทั่วไปที่เขานับถือผีนัด นี่เป็น ชุมชนเชลยศึก ชาวบ้านแท้ๆนะครับของอยุธยา ที่หมู่บ้านซูกานี้และนี่คือ ศาลพระรามนะครับ นี่จะมีภาษาไทยอยู่ด้วย
นี่คือศาลใหม่นะครับเป็นศาลพระรามซึ่งชาวบ้านเนี่ยได้สร้างขึ้นมาใหม่คู่กับศาลเก่าเลยเพราะว่าชาวบ้านของ กรุงศรีอยุธยาโบราณนะครับนับถือพระรามมากซึ่งไม่เหมือนกับพม่าซึ่งเขาจะนับถือผีนัดกัน และคำว่าอโยธยาศรีรามเทพนครเนี่ยคำว่าอโยธยาก็เอามาจากเมืองหนึ่งของอินเดียนะครับซึ่งถือว่าเป็นเมืองที่ประสูติของพระราม
ที่ที่ประเทศพม่าไม่มีนะครับศาลลักษณะพระภูมิที่เป็นเสาต้นเดียวแบบนี้ ไม่มีนะครับอันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของอยุธยาโดยแท้เลยจะเป็นศาลพระภูมิที่เป็นลักษณะต้นเดียว ซึ่งศาลนี้ก็อยู่ด้านหลัง ของศาลาประชาคมนี้นะครับในหมู่บ้าน
မင်းမျိုးမင်းတွေကလာတာ
နံပါတ်နှစ် အဲ့ဒီပြန်စားကြည့်ချင်နေလားတဲ့
စားကြည့်ချင်တယ်စားကြည့်ချင်တယ်
six
ထိုင်းနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ယိုးဒယားမြို့ဟောင်းကိုပြန်မသွားချင်ဘူးလားတဲ့
သွားချင်တယ် သွားချင်ပါတယ်
ပြောချင်ပါသေးတယ်လေတဲ့
ကျန်းမာကြပါစေချမ်းသာကြပါစေလို့ကိုရွှေတော်မျိုးတော်တွေမို့နော်ကိုရွှေမျိုးတွေပဲလေအလယ်လေးလေးလာခဲ့ကြပါ
အာအမျိုးထဲမှာဘယ်ဆင်းလောက်ရောက်သွားပြီတော့နဲ့
ညီးစင်ရောက်ပြီညီးစင်ရောက်ပြီ
အာညီးစင်ရောက်
เก่านะเก่านะ
ရမှာ
อร่อย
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 หมู่บ้านนี้นี่ไม่มีน้ำประปาใช้นะครับ คือถ้าเบิดจะใช้น้ำเนี่ยหมู่บ้านนี้ไม่มีน้ำประปาใช้ต้อง ต้องอาศัยน้ำบาดาล อันนี้เหมือนสมัยดั้งเดิมเลยนะครับ ผมลองผมลองโยกดูนะครับ คือว่า ท่านเนี่ยได้แข็งแรงมากเลยเพราะว่า เพราะว่าเนี่ยผมลองผมผมลองโยกดู มันมันหนักมาก โหหนักมากเลย อืม เดี๋ยวนี้ก็คือโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียน แห่งเดียวในหมู่บ้านซูกานี้ ซึ่งมีคุณครูอยู่ท่านเดียวนะครับที่สอนหนังสือให้กับ นักเรียน นี่คือวันเสาร์นะครับ เด็กๆก็ได้เรียนหนังสือด้วย
ပနေရလောက်လဲဆိုဟိုလေဒီမှာဘိုးကိတ်ဆိုတဲ့ဆရာတော်ရှိရလေအဲ့ဒါနဲ့ဟိုကျမတို့ဟို line ပေါ်ကနေပြီးတော့နည်းနည်းပါးပါးအဲ့လိုမျိုးပဲလေ့လာဘူးတယ်ရက်ရလို့တော့မဟုတ်သိချင်တဲ့ဟာမေကုန်းဟိုဆရာတော်ဘိုးကိတ်ဒီမှာလာတယ်လေ ထိုင်းဘုန်းကြီးတယောက်ရှိရသူ့ဆီကိုမေးတယ်ပြီးရင်ကျမတို့ဟို line ပေါ်ကနေပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးလေ့လာတယ်ပေါ့နော် name နော်ဟိုone two three name some some c အဲ့လိုမျိုးရပြီးတော့ဒီဒီကြွားရွာကျောင်းမှာရှိတဲ့ဆရာတော်ဖခင်ကလည်းဒီကလေးတွေကိုအရင်တော့ကနွေမှာဆိုရင်ယိုးဒယားဘာသာစကားနည်းနည်းလေးစကားလေးသင်ဖူးတယ်
ဟုတ်ကဲ့ အော်
အဲ့လိုအဲ့တော့တင်တဲ့ခါတော့သူကခေါ်တင်တဲ့ခါတော့ကျမတို့ကဘေးကနေအထောက်အကူရအောင်လို့ဆိုနည်းနည်းလေးဝိုင်းလုပ်ပေးတာပေါ့နော်
အော်
တတ်လားဆိုတော့အားလုံးတော့မတတ်ပါဘူးနည်း နည်းပါးပါးပဲသိတယ်ဟုတ်
ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ဟုတ်ဟုတ်တပတ်ကိုအဲဘယ်နှစ်ရက်လောက်
တပတ်ကိုဘယ်နည်းလောက်မဟုတ်ကွာပေါ့ အခုဒီ နိုင်ငံရေးနဲ့မှကျမတို့ပွင့်ပွင့်လင်းလင်းပြောရင်မလုပ်ဖြစ်တော့အရင်တော့ ကတော့ဆရာတော်ကခေါ်ပြီးတော့နော်အတန်းကြီးတွေဆိုသင်မယ်ဆိုသူကိုယ်တိုင်ကလည်းဘုတ်ကိတ်ဆရာပြန်သင်ပေါ့ကလေးတွေကိုလည်းသင်အဲ့လိုသင်ပေးတယ်
အော် သူ ကအဲ့ လိုအင်း အော် အော်
အခုမလုပ်ဖြစ်တာနည်းနည်းကြာပြီဟို
အော်
လူနည်းနည်းအတန်းကြီးများများနဲ့နည်းနည်းလူစုရင်ကျောင်းပေါ်မှာနည်းနည်းအဲ့လိုစစ်တာတွေရောဘာ တွေရောဆိုတော့ကျမတို့ လည်းဖြေရတာ တွေခက်ပတ်ကင်းနေအမြဲတမ်းလာတာလေနော် အဲ့လိုလေး ကြောင်းမို့အဲ့လိုလေးကြောင်းမို့အခုတော့မ လုပ်ဖြစ်
အော် အော် ဟုတ်ပြီ အော် သဘောပေါက်ပြီ အော် သဘောပေါက်ပြီ
လုပ်တယ်ခါတိုင်းကနွေရာသီကျောင်းပိတ်တိုင်းဆရာတော်ကလုပ်တယ်
အော်
အဲ့ လိုနွေရာသီကျောင်း ပိတ်တိုင်းသူတို့အနေပါအခြေခံလေးတော့သူတို့သိတယ်အဲ့လို name some some c အဲ့ဒါမျိုးလေးနည်းနည်း ပါးပါးလေးတော့သူတို့သိတယ်ပြောရင်
ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ အဲ อืม အော်ဟုတ်ပြီ ဟုတ်ပြီဟာ ကျေးဇူးတင် ပါတယ်
အဲ့လို အဲ့ဒါ လေးတော့သိတယ် Okay ပြောကြည့်အောင်ခဏလေး name name ဟုတ်ဟုတ်ကျဆက်ပြောလေမဲကုန်ပြီလားပြောပြောကြည့်အောင် name name ဟုတ်ကျဟိုကျောင်းသားတွေကဒီကကျောင်းသားတွေကြီးမဟုတ်ဘူး
အော် ဟုတ်ကဲ့
ဒီ ဒီဒီအလဲရွာကျောင်းသားတွေကပဲအဲ့ ဒီ ထိုင်း ဟာကိုတက်တာ
အော် တချို့က တင်ဘူးတယ် အဲ
အဲအခြားဟိုအခုဒီကျမဆီကိုလာတာဟိုဘက်ရွာဟာတွေရှိတယ်ဒီဘက်ရွာဟာတွေရှိ အဟာတွေရောက်တော့အဲ့ ဒီဟာ ကိုသူတို့တွေ မသိဘူး ဆာ ဝဒီခာဆာဝဒီခာဘိုင်ဘိုင်ဆာဝဒီခာ
ဟုတ်ကဲ့ အော်သူ တိတ်မတင် ဘူး အော်အော် ဟုတ်ကဲ့
ท่ามกลาง ทุ่งนานะครับ เป็นพันๆไร่แบบนี้ คือไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีต้นมะเดื่อป่าเนี่ยเกิดขึ้นมาด้านหลังของผม คือเมื่อก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแต่ต้นมะเดื่ออย่างเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ได้มีคนไทยผู้มีจิตศรัทธานะครับ ได้มาที่เยี่ยมที่หมู่บ้านนี้ แล้วก็ได้มาร่วมกันสร้าง เจดีย์ขึ้น โดยมีความเชื่อนะครับว่าในสมัยที่พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรท่านมีชีวิตอยู่ที่มันดาเลย์เนี่ยท่านเคยมาจำพรรษาแล้วก็เยี่ยมเยียน ชาวบ้านนะครับที่หมู่บ้านซูกาแห่งนี้ และเมื่อท่านได้มรณภาพแล้วเนี่ยที่สุสานลิงซิงกงเนี่ย ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยก็ได้รับแจกจ่ายอัฐิของท่านด้วย แล้วก็ได้นำมา ฝังอยู่ที่บริเวณนี้พร้อมกับปลูกต้นมะเดื่อแล้วก็สร้างเจดีย์ขึ้นมา เจดีย์หนึ่งนะครับ ซึ่งเจดีย์นี้ตอนนี้ได้พังทลายลงมาแล้ว แล้วก็ น่าจะมี ผู้มีจิตศรัทธานะครับ ได้สร้างขึ้นมาใหม่ และตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ และผมอนุมานว่าที่เจดีย์เนี่ยคงจะมีเป็นการสร้างแบบเดียวกับวัดอโยธยานะครับ ที่สุสานลิงซีกง
ก่อนหน้านี้เหมือนจะ มีการ ความคิดนะครับในการที่จะขุด วัดเก่านี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเหมือนที่สุสานลิมซีกง แต่ว่าตอนนี้ น่าจะมีการ เปลี่ยนความคิดใหม่แล้วก็ได้สร้างของใหม่ขึ้นทับของเดิมนะครับเพราะว่าผมเห็นแนวกำแพงเก่าอยู่เป็นซีเมนต์อยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ฮะ แล้วก็ที่ทุ่งนาเนี่ยก็ได้มีเหมือนเป็นซีเมนต์เก่า เหมือนเป็นอิฐเก่าอันนี้คือเหมือนกับเป็นรากฐานเดิมของเจดีย์ซึ่ง ชาวบ้านบอกว่าเคยมีเจดีย์ใหญ่อยู่ที่นี่จะมีวัดอยู่ที่นี่แล้วก็ได้ล่มสลายถล่มลงมาเมื่อประมาณสี่สิบปีที่ผ่านมา และนี่ก็คือเหมือนเป็น แนวของซีเมนต์เดิมเป็นของฐานเดิมของวัดนะฮะ และนี่ก็คือต้นมะเดื่ออีกต้นหนึ่งที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน แต่ว่าไม่ใช่ต้นดั้งเดิมฮะเป็นต้นที่เพิ่งปลูก เมื่อประมาณหกสิบปีที่ผ่านมา ซึ่งอยู่ใกล้มากเลยอยู่ท้ายหมู่บ้านแต่ว่าต้นที่ดั้งเดิมเนี่ยจะอยู่ไกลออกไปสุดหูสุดตานู่นเลยฮะและทางเดินเนี่ยจะเป็นคันคันนา ซึ่งขรุขระแล้วก็ยากลำบากมากที่จะไป ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะฮะคนสูงอายุเนี่ย ผมว่าเดินไม่ได้แน่นอน ถ้าเผื่อว่าคนสูงอายุมาที่นี่นะฮะมาดู ต้นมะเดื่อนี้ก็ถือว่าได้ใกล้ชิดแล้วนะฮะ นี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับพามาที่บ้านของตัวเอง บ้านน่าอยู่มากแล้วก็วิวสวยมาก
ဟုတ်တယ်
และบ้านผู้ใหญ่บ้านนี่ก็คือเป็น ทางออกไปที่ต้นเชตพันธ์เลย และนี่คือบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับ
คือส่วนใหญ่ปัญหาของที่หมู่บ้านนี้นะครับก็คือว่า ผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยได้ ออกเรือนได้แต่งงานสักเท่าไหร่เพราะว่า เขาจะพยายามที่จะคงรักษาสายพันธุ์ของอยุธยาไว้ไม่แต่งงานกับสายพันธุ์อื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่สาวของ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ก็ยังไม่แต่งงาน แล้วก็มีผู้หญิงอีกหลายๆท่านนะครับก็ยังไม่แต่งงานเหมือนกันก็ตอนนี้ก็มีอายุมากแล้วครับก็คงจะไม่ได้แต่งงานแล้วเพราะฉะนั้นเพราะว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยอยากจะรักษาเชื้อสายของอยุธยาไว้นะครับ เขาบอกว่าถ้าเผื่อว่าตอนกลางคืนเนี่ยมีผู้ชายนะครับ เอ่อหนุ่มๆเนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยก็ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็คือว่าจะเหมือนว่าจะไล่ออกไปในตอนกลางคืนไม่ให้ได้อยู่ในนานไม่ให้ได้อยู่ที่หมู่บ้านนี้นานๆได้มาเจอกับผู้หญิงที่หมู่บ้านนี้ฮะ เสียดายมากๆเลยครับที่ผู้ใหญ่บ้านกับ ภรรยาของท่านเนี่ยไม่มีลูกนะครับไม่งั้นเนี่ยก็จะเป็นคนอยุธยาเชื้อสาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรุ่นที่สิบ ในรุ่นที่สิบของหมู่บ้านนี้สืบต่อกันนะฮะ น่าเสียดายมากๆอืม ทีนี้คุณป้าคนนี้เป็นคนเชื้อสายอยุธยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งเหลืออยู่ประมาณสามสิบคนที่หมู่บ้านนี้ อ๋อ
ဒီအမကြီးအကြ
นี่คือดูลักษณะท่าทางหน้าท่านจะเหมือนคนไทยเลยนะฮะ
และเมื่อเราอยู่นานขึ้นเราก็สนิทกันมากขึ้น
ผู้ใหญ่บ้านทานอะไรครับ
มาก
หมากอ๋อ About the around is a hotel five star hotel.
ဒီဒီတန်းမှာတဲ့စင်းမြင့်ဟိုတယ်တွေရှိလာတယ်
မရှိဘုံကြောင့်ဒါပဲ
Oh no five star hotel. Oh no Marriott Marriott no Marriott. You you dear one hundred percent
Yes,
one hundred percent.
one hundred percent. Yeah, one hundred percent.
Oh go back your dear now go back now.
ถึงแม้ว่าหนทางจะลำบากและมีอุปสรรคบ้าง แต่ในที่สุดเราก็มาถึง
เก้าเนี่ย
เราได้แลกกันทานขนมไทยโบราณ และชาวบ้านที่นี่มักจะบ่นเสมอว่าหมู่บ้านอื่นไม่ค่อยจะมีใครแวะมานัก เพราะว่าความเป็นอยู่ของเราไม่เหมือนกับพวกเขา และผู้ใหญ่บ้านก็มักจะบ่นตลอดว่าคนในบริเวณรอบๆนี้ไม่ค่อยจะมีใครคบหาด้วย เพราะว่าเราดูเหมือนคนแปลกในสายตาของพวกเขา แต่สำหรับผมพอได้มาสัมผัสแล้วรู้สึกว่าไม่เห็นมีอะไรแปลกเลย ทุกอย่างเป็นปกติที่สุดครับ หรือว่าก็เพราะเราคือคนไทยเหมือนกันนั่นเอง ขอบคุณที่กดติดตาม และติดตามรับชมช่องใหม่เอี่ยมช่องนี้ของผม ขอบคุณสำหรับกำลังใจตรงนี้จริงๆครับ